ปาสราสิสูตร พระสูตรนี้พระไตรปิฎกฉบับยุโรปปรากฏชื่อว่าอริยปริเยสนสูตร พุทธประวัติตั้งแต่เสด็จออกผนวดจนถึงโปรดปัญจวัคคีย์อยู่ในพระสูตรนี้ กิจสำคัญสองอย่างในการนั่งประชุมกันของภิกษุ ครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน ระหว่างเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ภิกษุหลายรูปเข้าไปหาพระอานนท์เรียนว่า เป็นเวลานานมากแล้วที่ได้ฟังธรรมเฉพาะพระพักตร์ ขอให้พวกกระผมได้มีโอกาสอย่างนั้นอีกเถิด พระอานนท์ได้แนะนำให้ภิกษุเหล่านั้นไปที่อาสมของพราหมณ์ชื่อรัมมกะ หลังจากเสด็จบิณฑบาตและเสวยเสร็จแล้ว พระพุทธองค์ทรงชวนพระอา